สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สุคนอีกตืมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ ก็คือดังที่หลายๆคนฮู้นำกันนะเนาะว่าอ่าพวกข้าพเจ้าทั้งสองคนเนาะทั้งข้าพเจ้าแล้วก็ทั้งนางเมียเพิ่นหั่น อ่าได้เอาลูกแล้วก็ตอนนี้ก็ไกลๆสิครบกำหนดเกิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสองคนก็เลยว่าสิออกไปเลาะซื้อเป็นเครื่องต่างๆที่ว่าจำเป็นเนาะ เกียมป้าไว้พี่น้องเฮาบ่ฮู้ว่าอ่า สิ เกิดมื้อใดเนาะก็เลยว่าสิเกียมป้าไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิ <coughs> ได้แม่ยังแดก็เกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องนะเฮาสิเอาแม่ยังแด มีตัวใดที่เฮาคิดว่าจำเป็นแม่ยังแดก็เกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันแล้วก็ยังตัวใดที่มันขาดมันเหลือก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเดินทางไปพร้อมๆกันพี่น้อง ว่าฝ่านะ โอเคนะพี่น้องนะตอนนี้เราก็มาฮอดที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ตอนนี้ก็คือเป็นรถบรรทุกของเฮาพี่น้องมีอ่าล้อแล้วก็เกาะกับรถจักรเนาะมานี่ เขตนี้ก็คือเป็นตลาดพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้เป็นตลาดอ่าที่ว่าพี่น้องชาวจีนเนาะเพิ่นมาตั้งห้างห้านแล้วก็ขายเครื่องขายนั่นอยู่นี่เมียเพิ่นก็พาเฮามาเลาะอยู่นี่เนาะนี่ นางเพิ่นก็อยู่ในเพิ่นล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่านางเพิ่นสิเอามาอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง
啊，你弄
นี่
เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นผ้าอ้อมเนาะอ่า
เจ็ด อืมพอแล้ว
แปด
แปด เก้า พอแล้วพอแล้ว เก้า สิบพอแล้วพอแล้ว อืม
ตอนนี้เฮาก็ได้มาละอัน ตอนนี้เป็นผ้าอ้อมเนาะอ่าสิบเมตรอ่า เดี๋ยวเฮาไปเลาะอันต่อไปพี่น้อง นะ ตัวต่อมาก็คือเฮามาเลาะเบิ่งกระตาใส่เครื่องพี่น้อง นะ ตัวนี้ก็คือเป็นธงตีนธงมือเนาะ เกี่ยมปะไว้พี่น้อง ก็เฮาก็เลาะต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้ก็เมียเพิ่นพามาเบิ่งสิ้นพี่น้อง หรือว่าผ้าถุงในภาษาไทยนั่นแหละเนาะ อยู่ลาวเฮาก็สิใช้แบบนี้แหละพี่น้องเวลาเกิดลูกเกิดเต้าเนาะนี่ โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มาที่ละยางสองยางแล้วก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งละเอียดพอปานใดเนาะเดี๋ยวตอนท้ายจึงสิไปนับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันมีแม่นหยังแด่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนของเฮาเป็นเทียบพอยเนาะนี่ ก็ได้เครื่องมาน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ละอย่างพี่น้องว่ามีแม่หยังแด่เนาะมื้อนี้ก็ รถสิบล้อของเฮานี่ก็ เฮ็ดเวียกเต็มประสิทธิภาพของมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้เฮาก็เอาเครื่องทั้งหมดมาฮอดเฮือนเป็นเทียบพอยเนาะ ก็มีหลายๆอันหลายๆแนวก็บ่ฮู้ว่าอันใดจำเป็นหรือว่าบ่จำเป็นได้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ มือใหม่อ่ายังบ่เคยนั่นจักเทื่อมีแต่อาศัยถามเอื้อยถามอ้ายบางที่ก็อาจสิครบบางที่ก็อาจสิบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องแนวใดหลังจากจบคลิปนี้เนาะก็ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้ทุกคนนั่นแหละซอยกันแนะนำซอยกันอ่ะ บอกพวกข้าพเจ้าทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ที่พวกเขาเอามามื้อนี้พี่น้อง อ่า
ได้ไหม
เอ่ออันนี้เป็นทั้งของแม่แล้วก็ทั้งของลูกเนาะ มันมีหยังเลยอันนี้แต่นี่เป็นของแม่
ถุงเท้า ให้ทั้งปี
<laughs> เนาะ นี่ อันทำอิฐก็คือเป็น เฮาสิบ่เรียงลำดับเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาอาจจับได้อันใดก็สิเอาตัวนั้นขึ้นมาเว้าเลยพี่น้อง คือทำอิฐเป็นธงตีนธงมือเนาะ
แล้วก็หมวก
อ่า
ทั้งตีนทั้งมือแล้ว
แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเสื้อผ้านี่
หมวก
เสื้อผ้าก็เฮาก็ยังบ่ทันได้ซื้อลายเท่านะเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ฮู้เพศเท่าพี่น้องว่าเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายน่ะ เฮาไปอ่าเขาเจ้าเอิ้นนะเด้อุลตราซาวด์อ่ะ
ก็เศร้า
อ่า <laughs> ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเอโกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปรากฏว่ายังบ่ทันฮู้เพศที่แน่นอนก็เลยว่าอ่า
<laughs> บ่ชัดเจน
ซื้อมา สองสองชุด
สาม สาม
เฮาซื้อสองชุดเนาะแล้วก็อ่า
ทาง
แม่เวียดเพิ่นเพิ่นใจดีเพิ่นก็แถมให้อีกชุดหนึ่ง
ทาง เจ้าของร้านเพิ่นเนาะ เจ้าของร้านเพิ่นใจดีเจ้าของร้านเพิ่นแถมให้เราตอนลูกว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นมาตอนลูกเราว่าซั่น
แล้วก็ตัวนี้เป็นซุ้มพี่น้องอ่า
อันกวม
ซุ้ม
เวลานอน
บ้านบ้านเฮาเอิ้นซุ้ม <laughs> เนาะ ไว้อ่ากลาง กวม ลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
แล้วก็มีอัน
แล้วก็มีตัวนี้
นี่
อ่าเป็นหม้อนึ่งเนาะหม้อนึ่งข้าวคือตัวนี้นี่เฮาสิเอามาไว้สำหรับอ่าต้มน้ำ
มัน มัน ต้มน้ำ
ให้อ่าผู้เป็นแม่ดื่มให้ผู้เป็นแม่กินเนาะพี่น้องเนาะ
ต้มน้ำร้อน
คือบ้านเฮานี่ ผู้หญิง ทุกคนเนาะที่ว่าเกิดลูกใหม่ๆก็คือสิได้นั่งอยู่คำเดือนหั่นแล้วก็ สดน้ำร้อนเลยล่ะพี่น้องเนาะจนว่าครบหนึ่งเดือนเนาะบางคนก็เกินนั่นก็มีบางคนก็บ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็คือใส่หม้อตัวนี้แหละ
คนละกำเดือน
แล้วก็ มาตอนนี้พี่น้อง เป็นของแม่มันอีกแล้วเป็นสิ้นเนาะ อ่าเป็นสิ้นสิ้นแต้บ
สินนางกำ
สิ้นนางยุกรรมนางยุคำอยู่นั่นแหละเนาะพี่น้องนะ อ่า อยู่บ้านเฮานี่ใช่อยู่พี่น้องอ่า อ่าสิว่าแนวใดว่าแบบก็บ่ฮู้ว่าอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่บ่อนอื่นๆเขาเจ้าใช้แนวนี้บ่แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ ทุกคน อยู่ในเมืองนี่บ่แน่ใจแต่ว่าอยู่เขตบ้านนอกเฮานี่ทุกคนก็คือสิใช้แบบนี้แหละเป็นผ้าถุงนะพี่น้องเนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นสิ้นอ่า แล้วก็
ต่อไป
มีอ่า
อันนี้มัน
อันนี้
เพิร์ด
เอิ้นนะได้พูดแหละ
อันนี้มันเพิร์ดแหลกเกิด
บ่ฮู้ชื่อนะพี่น้องเนาะ
อัน Baby Love
จักมันเป็นหยังพุ่นแหละ
อันนี้มันเพิร์ดแหลกเกิดเนาะ เราก็ซื้อมาแม่น
โอ้ โหแต่ว่าเอามาห้องขี่ห้องเงียวเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็มัน
แล้วก็อันนี้ก็
อันนี้มันแผนห้องแผนอาณา เขาเอิ้นแม่หยังอัน เอาห้องแบบว่าให้เยียวน่ะนะเขาเอิ้นแม่หยัง
บ่ให้เยียวชอด
นั่นน่ะ ผาอัน
แผนห้องเงียวเออเอิ้นง่ายๆแล้วก็
แผนห้องเยียวเอิ้นง่ายๆซะ ตลกเด้
<laughs> บ่ฮู้นะพี่น้องนะบ่ฮู้สิเอิ้นชื่อแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นอ่า ผ้าอ้อม อ่าเนาะ
หาพกพับพับนะเฮา
ผ้าพกผ้าพันลูกน้อยแหละพี่น้อง
คืออยู่อยู่เฮาอยู่เขตเฮานี่จะใส่แบบนี้นะเฮาจะเอามาตัด
อ่า
เอาซื้อมาเป็นเม็ดแล้วก็เอามาตัดตัดแล้วก็เฮาจะได้ซักอะไรทำไม
อ่า
เอาไว้
ตอนนี้นี่เฮาเอามาอยู่สิบเมตรนะพี่น้อง
เตรียมไว้เนาะ
แล้วก็อันนี้เป็น อ่า ผ้าห่มน้อยว่าซั่น
ผ้าห่มหน่อยแต่ใหญ่ผ้าห่มบางว่าซั่นอันนี้มันเฮาคือเขาถามอีแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องอีแม่ว่าต้องไปซื้ออันนี้มาว่าซั่นเพิ่นว่าเอามาห่มเอามาปูบ่ฮู้อันนี้
<laughs>
แล้วก็ ที่เราซื้อมานี่ก็น่าจะบ่ครบหั้นแหละเนาะแม่พี่น้องเพราะว่าเราเบิ่งนี่ก็ยังหลายๆอันอยู่แต่ว่าเราก็ค่อยทยอยซื้อเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
นี่ อันนี้ก็เป็นถุงมือ
ทั้งตีนของมือ
อีกอ่าแล้วก็
หมด
ตัวนี้
อันนี้
กระตาไว้ใส่เครื่องอ่าพวกนี้แหละเป็นผ้าอ้อมผ้าแม่ยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะอยู่บ้านเฮานี่สิบ่ได้ใช้แล้วก็ทิ่มทุกอย่างก็คือสิเอากลับไปซักแล้วก็กลับมาใส่ซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ที่เห็นแบบนี้ก็บ่แม่นหยังพี่น้องเศรษฐกิจเนาะอ่าเศรษฐกิจอยู่บ้านเฮามันค่อนข้างจะยุ่งยากก็เลยว่าต้องได้เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเนาะก็หลักๆที่เฮาไปซื้อมามื้อนี้ก็สิมีซ้ำนี่เนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันขาดเรือเอ้ยเรือนี่คือสิยากแล้วพี่น้อง
มันจะบ่พอ
<laughs> มีแต่บ่พอเนาะอ่ากะบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้ทุกคนเนาะที่ว่ากำลังอ่าติดตามรับชมมาฮอดตอนนี้เนาะกะโตได้ที่ว่าเป็นสิ่งที่ว่าจำเป็นแล้วก็พวกเฮายังบ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้หามาก็สามารถแนะนำพวกเฮาทั้งสองคนเข้ามาได้เนาะพวกเฮายินดีรับฟังแล้วก็สิพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะอ่านั่นแหละ
<laughs> คือเราไปซื้อมาเดี๋ยวนี้เราก็ทยอยซื้อไว้ซะหน่อยเนาะแม่พี่น้องเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้เกิดเดือนนี้ใช่เดือนเดือนหกพุ่นเนาะให้เกิดแต่ว่าเราก็
อ่า นั่นแหละ คือเอ่อหมอหมอเพิ่นนัดเกิดนี่คือวันที่ยี่สิบ
เพราะว่า
ยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปดเดือนหกเนาะพี่น้อง
แต่เราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่แต่บ่ฮู้ว่าจะเอาอันใดอันใดเราก็ถามผู้นั้นหน่อยหนึ่งถามผู้นี้หน่อยหนึ่งว่าเออนี่ได้ซื้อเราก็ไปซื้อมาไว้นี่ได้ซื้อเราก็ไปซื้อมาไว้
เฮาก็ โดยโดยโดยความที่ว่าอ่า
เราซื้อไว้ดนไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าอันใดอันใดเด้อันนี้เราซื้อไว้ดนแบบทยอยซื้อไว้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
นั่นแหละ โดยโดยความที่ว่าเฮาก็เป็นที่ว่านั่นนะว่าที่พ่อแม่มือใหม่นะพี่น้องคือแบบมันก็สิเกินเกินกว่าผู้อื่นปกติที่เขาเคยผ่านมาแล้วนะเฮาแบบอ่ายักเกียมบ่ไว้อ่าเกียมไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยฮอดมือมากอะคิดว่ามันมันมันก็น่าจะบ่ยุ่งยากพอปานใด
ครบอยู่ <laughs> มันหาอีครบฮอดมื้อ
เนาะ คิดคิดว่าแบบนั้นพี่น้องเนาะอ่าก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเป็นคลิปใดก็ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราคือเก่านะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี